สวัสดีครับมื้อนี้ก็ พามายามเบ็ดคือเก่าแหละครับ มาชมผลงานว่ามื้อนี้สิมีหยังเกิดขึ้นบ่นะ หลังแรกนะครับ หลังแรกอ่า มีการดิ้นนะครับ คาดว่าสิเป็นปลาดุกคือเก่านั่นแหละ สานี่ว่าสานี่มีแต่ปลาดุก เดี๋ยวผมว่างอันนี้ลงจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในน้ำคงสิได้ปลดซะก่อน คือมันต้องถ่ายทำผู้เดียวนะครับ ก็เป็นปลาดุกเบอร์เก่านะครับ เบอร์ประมาณนี้แต่ว่ากัน มันก็เป็นปลาดุก สาเนาะ บ่แม่นปลาดุกนาปลาดุกนามันสิบ่ใหญ่ส่ำนี้หรอกครับ ปลาดุกสาหลายปีก็คือ ก็อิ่มหลายคาบอยู่ครับ คาบหนึ่งครับอิ่มคาบหนึ่ง ก็ประหยัดไปได้ คาบหนึ่งเนาะครับเนาะ